จะแหกตาหรือเปล่าไม่รู้นะเขาบอกว่าที่ดินเนี่ยตารางวาละเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทตารางวาหนึ่งนะผ่อนได้ถึงสามปีอ่าแปลงขั้นต่ำเล็กสุดหนึ่งไร่อ่ะเดี๋ยวไปคุยกันว่าเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าจริงไหมครับผมถามก่อนที่ดินเนี่ยตารางวาละเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาท
จริงครับ
หรือไร่ละสองอ่าสองแสนเก้าหมื่น
ครับ
อ่าเป็นโฉนดคุดแดงด้วย
คุดแดงใช่ครับ
ไฟฟ้ามีประปามี
ใช่
อ่าผ่อนได้ถึงสามปี
สูงสุดที่ สาม ปี
ปีแรกไม่มีดอกเบี้ย
ฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อ่า
ปีครับ
มาอยู่ตรงนี้ก็มาปลูกบ้านมาปลูกต้นไม้มาขุดบ่ออะไรอย่างนี้ได้เลย
ใช่
อ่าแล้วอยู่ตรงที่ไหนกันแน่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรกัน
อ่า ตำบลหนองประดู่ครับ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ่าภูคงภูเขารอบด้านเลยนะครับเพื่อนบ้านรอบด้านเลยอย่างเงี้ยสนใจนะครับอยากจะจองหรืออยากจะนัดชมเนี่ยโทรมาที่เบอร์อะไรครับ
เบอร์ ศูนย์หกห้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าหกหกเจ็ด ครับ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์หกห้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าหกหกเจ็ด ครับ
ไฟฟ้ามีประปามีฟรีค่าโอนทำสัญญาอย่างรัดกุมไม่ต้องกลัวการโกงเป็นโฉนดคุดแดงทุกผืนเพื่อนบ้านรอบด้านห่างจากโรงเรียนหรือวัดที่ดังๆเนี่ยก็ประมาณกิโลกว่าๆเซเว่นส่งถึงอ่า
มี Delivery ใช่ครับถึงเลย
น้ำท่วมไหม
ไม่เคยท่วมครับพี่บอย
ประวัติน้ำท่วมไม่มี
ไม่มีครับ
อ่าอันนี้ก็สบายใจได้ซื้อแล้วก็มาทำอย่างเขาเนี่ยอันนี้คือแปลงตัวอย่างนะมาทำอย่างเขาได้สบายๆเลยนะครับแล้วข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ไม่รู้อะเหลือไม่กี่แปลงแล้ว
ครับ
หมดแล้วก็หมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
อ่าโทรมาหาคุณลี่เบอร์อะไรขออีกเที่ยวอีกเที่ยวหนึ่ง
ศูนย์หกห้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าหกหกเจ็ด ครับ
อ่าโอเคครับหมดแล้วหมดเลยนะครับรีบโทรมาแล้วกันอ่ะขอบคุณมากสวัสดีคร
ครัับ
บ
สวัสดีครับ